สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News อบจ.หนุนนักศึกษามช.ทวงคืนเสรีภาพในมหาวิทยาลัย ย้ำ ควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการแสดงออก จากกรณีที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ทัศนัย เศรษฐเสรี อาจารย์คณะสาขาศิลปะการออกแบบสื่อ มีเดียอาร์ต คณะวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นำนักศึกษาในสาขาช่วยกันตัดโซ่คล้องประตูหอศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อเปิดให้นักศึกษาเข้าไปจัดแสดงงาน ภายหลังจากผู้บริหารคณะวิจิตรศิลป์ขัดขวางไม่ให้นักศึกษาใช้หอศิลป์ตามที่เคยจัดแสดงงานในทุกปี โดยอ้างว่างานศิลปะของนักศึกษามีเนื้อหาทางการเมือง พร้อมเปิดเผยว่ามีการตัดน้ำ ตัดไฟตึกมีเดียอาร์ต ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม ต่อมามีการล็อกประตูรั้วทั้งหมด ขังนักศึกษาไว้ภายในคณะประมาณ 50 คน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทัศนัย พร้อมนักวิชาการและนักศึกษามช.กว่า 20 คน ยื่นหนังสือขออำนาจศาลปกครอง ขอคุ้มครองคำสั่งชั่วคราว กรณีไม่อนุญาตใช้หอศิลป์จัดแสดงผลงานวิชาการของนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปี 2564 ล่าสุด องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรืออบจ.ออกแถลงการแสดงจุดยืน ร่วมกันสนับสนุนนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการเรียกร้องเสรีภาพทางศิลปะ ระบุว่า ตามที่คณะผู้บริหารคณะวิจิตรศิลป์และหอศิลปะของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ไม่อนุญาตให้นักศึกษาสาขาสื่อศิลปะ คณะวิจิตรศิลป์ เข้าใช้พื้นที่ในหอศิลป์ เพื่อจัดแสดงผลงานรายวิชา ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการเรียนรู้ของวิชาดังกล่าวได้ โดยอ้างว่าเป็นเพราะผลงานของนักศึกษาเกี่ยวข้องกับการเมือง ทำให้ขัดต่อระเบียบการใช้พื้นที่ของมหาลัย เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดี อย่างไรก็ตาม นักศึกษาและคณาจารย์ได้พิจารณาระเบียบอย่างถี่ถ้วนแล้ว และไม่พบว่าขัดต่อระเบียบข้อใดเลย นำไปสู่การชุมนุมเรียกร้องเสรีภาพในการแสดงออกทางศิลปะ รวมถึงมีการแสดงออกทางเชิงสัญลักษณ์ด้วย การเข้าไปใช้หอศิลป์ที่ถูกปิดเอาไว้ จากที่กล่าวมาข้างต้น องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงขอแสดงจุดยืน ร่วมสนับสนุนนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการเรียกร้องเสรีภาพทางวิชาการในมหาวิทยาลัย อันสมควรเป็นพื้นที่ปลอดในการแสดงออก ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ